ลิงจักจักเขาเรียกรักจริงๆ แต่ monkey ขี่ซิ่งเรียกรถคู่ใจ ไปด้วยกันไม่ว่าจะใกล้ไกล ดีนะเราตัวไม่ใหญ่ซ้อนท้ายได้ วันนี้ให้คุณสามีสอนขี่หน่อย ไม่ได้อ่อยแบบนั้นอย่าคิดไกล เราเรียบร้อยเหมือนผ้ายับที่พับไว้ เอาขใจไปเรียนขี่รถกัน ทำไมมันดับอ่ะ อ้าวทำไมมันดับอ่ะ
อ่า เออ เริ่ม เริ่มได้แล้วล่ะ
ไม่น่าชมเลย
ปิดเพิ่ม กำคลัตช์ เปลี่ยนเกียร์ ปล่อยคันเร่ง
สวัสดีทุกคน Snow Story นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Snow Enjoy และ Snow Enjoy วันนี้จะพาทุกคนมาดูเราเรียนขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เป็นรถ Monkey นะคะ ซึ่งเป็นรถมีคลัตช์นะคะ ก่อนหน้านี้คือเราอ่ะขี่ไม่เป็นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เฟรมสอนค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะโดนดุไปเยอะไหม ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะเรียนเดี๋ยวถามนักเรียนก่อน เมื่อก่อนเคยขี่ป่ะ
ถามอะไร
รถมีคลัตช์
ไม่เคยเลย ขี่ไม่ได้เลย
เมื่อก่อนขี่อะไรอยู่
ขี่อะไรอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา
ขี่รถ
เขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ ที่มันไม่ใช่มีคลัตช์อ่ะ ที่มันไม่มีคลัตช์อ่ะ
รถมีเกียร์ป่ะ เมื่อก่อนมีเกียร์ไหม
เกียร์คืออะไรนะ <laughs> ที่มันไม่ใช่คลิก ไม่ใช่ Honda Click มันคือ Honda Wave อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ต้องใส่เกียร์ใช่ป่ะ
เขาเรียกว่ารถมีเกียร์ใช่ไหม
เออ
เออ น่ะ ขี่นั่นแหละ
เออรถมีเกียร์
ขี่รถมีเกียร์
อันนี้ก็มีเกียร์เหมือนกัน
แต่เราก็ขี่ไม่ได้อยู่ดี ซื้อมาตั้งหลายเดือนเราก็แค่ได้จูงในโรงรถ
อืม
เพราะว่าลองขี่แล้วมันก็ปุ้ง
อืม
มันก็ปุ้งออกไปเลย เราก็แบบกลัว
พุ่งคืออย่าง
พุ่งออกไปอย่างเงี้ย เราก็กลัวรถจะเป็นอะไร เดี๋ยวก็โดนด่าอีก โดนดุอีก ก็เลยไม่ขี่ ก็เลยจูงขึ้นจูงลงอย่างเงี้ย ได้แต่ซ้อนท้าย ตอนนั้นขี่ไปเยาวราชด้วย ซ้อนกันไปสองคน
โอเค อันนี้ก็มันเป็นรถมีคลัตช์เพิ่มขึ้นมา ตอนเวฟอะ เวฟจะไม่มีไอ้ตัวนี้คลัตช์จะต้องกำทุกครั้งขณะที่จะเข้าเกียร์
กำ แล้วก็เข้าเกียร์คือตรงนี้เหรอ
ใช่ ที่เท้าเนี่ย อืม นั่นแหละ เกียร์ก็คล้ายๆกันอะ มีสี่เกียร์เหมือนกัน
เหมือนรถยนต์ใช่ไหม
ไม่เหมือนสิ
รถยนต์มีห้า
เออ รถยนต์มีห้า มอไซค์มีสี่ แล้วก็มันจะมีรถมอไซค์รุ่นอื่น ที่ไม่ใช่รุ่นเนี้ย ก็มีห้าเกียร์ หกเกียร์ ก็แล้วแต่ แต่คันนี้มีสี่เกียร์
อ๋อ มัน มันคือร้อยยี่สิบห้าซีซีไหม อันเนี้ย
ใช่ อันนี้ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี รถเล็กๆ
Monkey Honda Monkey ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะคะ
ใช่แล้ว
มันน่ารัก
มาเดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อน กลัวมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย กลัวรถมันจะเสีย ไม่ได้กลัวคนหรอก โอเค รถ Monkey ร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันก็จะมีคลัตช์เข้ามาใช่ไหมมันจะไม่เหมือนรถปกติ บางรุ่นก็สตาร์ทแล้วก็บิดแล้วก็ไปเลยอ่านั่นเขาเรียกว่ารถ
อืม อืม
automatic แล้วก็จะมีรถอีกหนึ่งแบบก็คือรถใส่เกียร์ได้เลย แล้วก็ไปได้ มันก็จะมีพวกเวฟอะไรพวกนี้แหละ พวกนั้นอ่ะก็จะเข้าเกียร์ได้เลย แต่เนี่ยก่อนที่จะเข้าเกียร์จะต้องกำคลัตช์ไม่งั้นน่ะรถจะดับ มาเรามาศึกษาเรื่องเกียร์ก่อนดีกว่า โอเค การเข้าเกียร์เกียร์หนึ่งอ่ะมันจะต้องกดลงใช่ไหม
เกียร์หนึ่งกดลง
อ่า เกียร์สองถ้าเป็นรถทั่วไปก็ถ้าเป็นเวฟอ่ะก็กดลงเหมือนกันใช่ไหม
อืมอืม
อ่า มันกดลงไปเรื่อยๆเลยมันจะเข้าหนึ่งสองสามสี่
ใช่
อ่า แต่รถมีคลัตช์ไม่ใช่ รถมีคลัตช์จะต้องกดลงคือเกียร์หนึ่งเกียร์สองคือ
ยกขึ้นเหรอ
ยกขึ้นสามยกขึ้น
เอาสามยกขึ้น
สี่ก็ยกขึ้น
อ๋อ มีหนึ่งที่ลงอย่างเดียว
อ่า เวลาเราจะถอนเกียร์เราต้องกดลงใช่ไหมเหลือสามจากสี่มาเป็นสาม
อ่า
อ่ากดอีกครั้งจากสามกลับมาเป็นสอง
อ่า
อ่า แล้วก็กดอีกครั้ง
หนึ่ง
เป็นหนึ่งใช่ไหมอ่า อันนี้เป็นหนึ่งถ้าเรากดอีกกดไม่ได้แล้วไม่ไปแล้วไม่เข้าเกียร์ว่างแน่นอน เพราะมันสุดที่เกียร์หนึ่งอ่า เราต้องงัดขึ้นมานิดนึง
โอ้
เราจะมีจังหวะนิดนึงอ่ะที่จะเป็นเกียร์ว่าง ก็ประมาณนี้เรื่องเกียร์ไหวไหมเนี่ยฮะเข้าใจไหม
เข้าใจแต่จะทำได้หรือเปล่า รอดูอีกเรื่องหนึ่ง
เออ แค่เข้าเกียร์ก็หน้ามึนแล้วดูสิขออย่างเดียวอย่าล้มพอ
เป็นห่วงเหรอ
เป็นห่วงรถ
<laughs> ไม่น่าถามเลย โอเค
เรื่องเกียร์จบทีนี้มาเรื่องคลัตช์ต่อพร้อมไหม
พร้อม พร้อมค่ะ
นี่คือก้านคลัตช์ฝั่งซ้ายเป็นก้านคลัตช์ฝั่งขวานี่ไม่ใช่นะไม่ใช่คลัตช์นะฝั่งขวาก็คือเบรกเหมือนปกติเราจะต้องบีบคลัตช์ทุกครั้งเวลาเราจะกดเกียร์อืมแล้วก็ค่อยๆปล่อยกดเกียร์แล้วก็ปล่อยกดเกียร์แล้วก็ปล่อยเดี๋ยวจะมาเข้าเกียร์ให้ดูว่ามันต้องปล่อยคลัตช์ยังไงจะต้องสตาร์ทนะเสียงมันจะดังหน่อยอันนี้เราบีบคลัตช์ก่อนนะก่อนที่เราจะเข้าเกียร์เราบีบคลัตช์ใช่ไหม
อืม โอเค อืม บีบคลัตช์ก่อน
อ่าแล้วเข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์หนึ่งทำไง
กดลง
กดลงอ่าเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
กดลง
อ่าแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์
อืม
เราจะค่อยๆปล่อย
อืม
เราจะไม่เราจะไม่ปล่อยแบบไม่ปล่อยอย่างนี้
แล้วมันก็จะปุ้งเลยนะคะ
อ่า ใช่ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยรถดับ
อืม
แล้วมันก็จะพุ่งเข้าไปข้างหน้า
อ่า
จะไหวไหมนะอันนี้ตาอิ่มละ
ต้องสตาร์ทรถเลยใช่ไหม
อ่ะลองสตาร์ทดูเออปล่อยปล่อยปล่อยกดแล้วปล่อยอย่ากดค้างเนี่ยโอ้โห
แล้วก็จะเข้าเกียร์
กำคลัตช์
บีบคลัตช์
กำคลัตช์ บีบคลัตช์ก่อน
บีบคลัตช์
บีบให้สุดก่อน
อ๋อ บีบให้สุด
อ่าแล้วกดกดเกียร์อ่า
กดเกียร์สุดหรือยังเนี่ย
สุดแล้ว
สุดแล้วก็ค่อยๆปล่อย
ลองกดย้ำสิกดย้ำ
เออ สุดแล้ว
อ่าแล้วค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยคลัตช์
ทำไมมันดับอ่ะ
ก็ตัวเบรกหน้าไง
เอา
รถมันก็ไม่เลื่อนไง
มันก็เลยดับ
เออเอาใหม่
แล้วนี้มันต้องคืนเกียร์ไหมถ้าก่อนจะสตาร์ทอ่ะ
บีบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลย
อ๋อ
สตาร์ทปุ๊บติดปุ๊บแล้วก็ปล่อยสวิตช์
ปล่อยเบรกแล้วก็ค่อยๆปล่อย
อ่าแล้วค่อยปล่อยเบรก แล้วค่อยปล่อยคลัตช์
ถ้าปล่อยอันนี้แล้วก็บึ่งอันนี้เลยได้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วจะเปลี่ยนเกียร์เมื่อไหร่ตอนมันจะอื้ออื้ออื้ออย่างเงี้ยเหรออ๋อก็ค่อยเปลี่ยน
ใช่ใช่ด้วยความเร็วในระดับหนึ่งแล้วเราค่อยเปลี่ยนเกียร์
อ๋อเราเราขี่ได้แล้วตอนนี้เราเข้าใจละ
โอ้โหเก่งเหลือเกิน
มาลองเลย
เดี๋ยวบอกข้อควรระวังก่อนถ้ารู้สึกว่าคุมรถไม่อยู่มือขวาเนี่ยห้ามบิดคันเร่งเพิ่มอืมห้ามใช้เบรกหน้ากระทันหันควรใช้เบรกหลังเบรกหลังอยู่ตรงนี้
เบรกหลังคืออันไหน
นี่ไอ้ตีนนี้
อันนี้คือเบรกหลังเหรอ
ใช่ ควรใช้เบรกหลังแล้วก็ทรงตัวแล้วก็บีบคลัตช์
เกิดอะไรขึ้นบีบคลัตช์ไว้ก่อนกับเบรกหลัง
ใช่ ห้ามบิดเพิ่มเห็นในคลิปหลายคลิปละคน
ห้ามบิดอะไรเพิ่ม
ห้ามบิดคันเร่งเพิ่ม
ก็มันตกใจไงอย่างนี้ตกใจแล้วก็เบรกอย่างนี้เลย
ใช่คนตกใจก็จะบิด บิดไปเรื่อยๆ
มันจะเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละ มันก็จะหยุดไม่ได้ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตั้งสติที่บอกนี่คือเสียดายรถ
ใช่ เราก็เสียดายเสียดายเสียดาย
มา
<laughs> แล้วถ้าเราดับเครื่องเหรอเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นึกไม่ออกดับเครื่องไว้ก่อนอย่างเงี้ย
รถกระชากสิก็ล้มอยู่ดี
กระชาก อ๋อ
มาเรายังไม่จบหลักสูตรปล่อยคลัตช์เลยต้องปล่อยคลัตช์ใหม่เมื่อกี้ตัวยังเก๊ๆกังๆอยู่เลยไม่ได้หรอก
เกียร์ว่างอันนี้คือเกียร์ว่างมีไฟเขียว
มีไฟหน้าจอเห็นไหมเขียวๆ เอ็น เอ็น เนี่ยคือไฟเกียร์ว่างสามารถสตาร์ทได้โดยที่ไม่ต้องบีบคลัตช์อ่าลองสตาร์ทดู
อืม
อ่า
แต่ถ้ามันไม่เขียวต้องบีบคลัตช์
ใช่
ถึงจะสตาร์ทได้
ใช่ กด
ไม่งั้นมันจะพุ่ง
กดสวิตช์เฉยๆก็ไม่ติดเพราะว่าเขาทำป้องกันไว้อืมโอเคจะเข้าเกียร์ทำไงก่อน
บีบคลัตช์ให้สุด
อ่าบีบคลัตช์แล้วยังไงต่อ
ตอนนี้มันเป็นเกียร์ว่าง
อ่า
กดให้เป็นเกียร์หนึ่ง
อ่า
สุดเลย
อ่าเกียร์หนึ่งแล้ว
สุดแล้วก็ค่อยๆปล่อย
เห็นไหมไฟหาย
ไฟหาย
แล้วทำไงต่อ
ค่อยๆปล่อยคลัตช์
ค่อยๆปล่อย ปล่อยเบรกหน้าด้วยนะ อ่าแล้วก็ไป
อ๋อ
ไหนเอาใหม่สิ
ก็แค่ ปล่อยคลัตช์ไป
อ่าปล่อยคลัตช์ ค่อยๆปล่อย ไม่ปล่อยเบรกหน้าล่ะ
ไม่ไม่ได้กดเบรกหน้า
อ่าสตาร์ทใหม่งั้นสตาร์ทใหม่
สตาร์ทใหม่ก็เบรกคลัตช์
เออ ค่อยๆปล่อยแล้วก็เบรกแล้วแล้วก็บิดเพิ่มนิดหน่อย
อ๋อเรากด เบรกหลังไว้เมื่อกี้
เออนั่นแหละมันก็ไม่ไปอ่ะสิ
อ้าวทำไมมันดับอ่ะ มันต้องสัมพันธ์กัน
ใช่ต้องสัมพันธ์กันไม่ว่าคันเร่งกับคลัตช์ เอาใหม่เอาใหม่ อย่ากดค้างสิเดี๋ยวพัง ไป ค่อยๆปล่อยแล้วก็บิดเพิ่ม
ไม่ถึงไหนละ <laughs>
ถ้ามันจะดับก็บิดเพิ่มหน่อยนึง
อ่า
อ่าบิดคันเร่งเพิ่มหน่อยนึง อ่าค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย แล้วก็ไปตัวอย่าเบรกหลังนะ
ไม่ได้เบรกหลังเลย มันต้องสัมพันธ์กันอะ
ใช่ อย่ากดค้างสิ อ่ะ ค่อยๆบิดอย่าบิดเยอะ
ยังไม่ทันปล่อยสุดเลยเนี่ย
สุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ
ไหนลองหยุดสิ
หยุด หยุดต้องทำเบรกค่ะ
บักกำคลัตช์ก่อน แล้วก็เบรก อ่าแล้วก็ออกตัวใหม่สิ
ออกตัวใหม่ โอ้ยรถยนต์อะ หยุดก่อน
แล้วก็หยุด
เดี๋ยวไปปุ่งใส่รถเขา ตอนนี้เราก็ได้ใส่หมวกแล้วนะคะ
โอเคพร้อมไหม
โอเค พร้อมมาก
ปล่อยแล้วก็จอดปล่อยแล้วก็จอดบ่อยๆเราจะได้ชินกับคลัตช์ไง ฝึกออกตัวไปเลยไปเลยไปเรื่อยๆเลย
น่าจะชินแล้วนะ
ไปเลย อย่าบิดเยอะ
ตามมา ตามมา โอ้ย
เออปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อย นั่นแหละ ปล่อยไปเลยบิดไปเลย บิดไป
จอดปุ๊บเป็นเกียร์ว่าง โอ้ แม่เกียร์ว่าง ถ้าจะไปเป็นเกียร์หนึ่ง เหยียบให้สุด โอ้บางทีมันก็ไม่เข้าเนาะ ฝนจะตกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราลองให้เข้าเกียร์สองดูเกียร์สองเกียร์สามแต่ว่ามันต้องมีความเร็วอะถ้าขี่ช้าเหมือนเมื่อกี้มันก็จะเข้าไม่ได้
เอามา
เข้าได้แต่ว่ามันจะดับอืมต้องมีความเร็วนิดนึง
มันจะดับเหรอ
มาเดี๋ยวเราดูเขาสิ
อันนี้คือเกียร์หนึ่งเนาะ
อ่า
เกียร์หนึ่งปุ๊บอาจจะเข้าเกียร์สอง
เพิ่มเพิ่มคันเร่งอ่า อย่าบิดเพิ่มปล่อยคลัตช์สิ อ่า ปิดเพิ่ม กำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ ปล่อยคันเร่ง นั่นแหละ รถมันจะไวขึ้นนะ
ฮะ
เวลาจะโค้งก็เปลี่ยนเกียร์ลงมาก่อน เข้าเกียร์หนึ่ง
ฮะ
เข้าเกียร์หนึ่ง โอ้เริ่มเร็วเริ่มเร็ว อ่าได้แล้ว ดูที่เขาจะหยุดได้หรือเปล่า เก่งนะเนี่ย สอนแป๊บเดียว นะ ชมไปเมื่อกี้ดับเลย โอเคฝนจะตกแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน
กลับบ้านได้สองเกียร์แล้ว
อ่าได้สองเกียร์แล้วไปกลับบ้านก่อน
โอ้แม่ เดี๋ยวรถมา
นักเลงเหลือเกิน <laughs> มีบีบแต่ ส่งเสียงด้วย
<laughs> เดี๋ยวใช้ไม่ครบ เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยว
เออเปิดไฟเลี้ยวก็เป็นด้วยเฮ้ย
<laughs> เย้แล้วก็ขี่ขั้นพื้นฐานได้แล้วนะคะแต่เสียดายวันนี้ฝนจะตกแล้วนะคะเราขี่ได้สองเกียร์หลังจากนี้นะคะเราจะขี่ให้จนคล่องแล้วก็ขี่ได้เลยให้ขี่จนได้เลยนะคะ
เนี่ย แอบขโมยมอไซค์ไปขี่เล่นอีกนะ
ใช่ไปเที่ยวเล่นได้เลย
อืม
ไปเที่ยวเล่น ไปแอบไปหาใครก็ไปได้เลยมอไซค์
อ่าอืม
แหม <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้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 งเป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ยังไม่ขอบคุณอาจารย์เลย
นักเรียนทำความเคารพ ชุบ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 ขอบคุณค่ะ <laughs>